สวัสดีค่ะ ดูดวงตามวันเกิดนะคะ ปักษ์แรกระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน คลิปนี้เป็นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ จะมาดูเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพตามลำดับเลยนะคะ การงานไพ่เดอะชาร์ลอตค่ะ ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องการติดต่อเรื่องเอกสารสัญญา เกิดการเปลี่ยนแปลงแก้ไขตลอดเวลานะคะ การค้าขายกลับมาคึกคัก การประชาสัมพันธ์ ธุรกิจขนส่ง การท่องเที่ยว อุปกรณ์กีฬา หรืองานด้านสุขภาพค่ะ กิจการค้าขายมีเกณฑ์จะยกย้ายสถานที่ประกอบการ คุณจะมีโอกาสที่จะได้ทำเลใหม่ได้ ที่ทางที่ดีขึ้นนะคะ การงานยังคงต้องระวังเรื่องของอารมณ์จะเคร่งเครียดอันเนื่องมาจากภารกิจที่รัดตัวแล้วก็มีเรื่องส่วนตัวเข้ามาปะปน แต่เพื่อนร่วมงานก็ยังคงให้ความช่วยเหลืออยู่ค่ะ หากสมัครงานไว้หรือสอบแข่งขัน คุณมีเกณฑ์นะคะว่าจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีข่าวดีเรื่องหน้าที่การงาน งานของคุณมีความก้าวหน้าและมีตำแหน่งที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ คุณจะถูกชักชวนให้ไปร่วมงานจากมิตรสหายเก่าๆหรือเจ้านายสายงานเก่านะคะ การเงินไพ่ห้าเหรียญ การลงทุนบางอย่างอาจจะเกิดปัญหาได้รับผลตอบแทนล่าช้า แต่ก็ยังมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือค่ะ ภาระหนี้สินจะมีการขอยื่นเจรจาประนีประนอมผ่อนปลนจะทำให้การเงินที่เคร่งเครียดเริ่มคลี่คลายลงนะคะ ถึงแม้จะกังวลใจแต่คุณก็ยังมีเงินหมุนเวียนเข้ามาได้ตลอดเวลาค่ะ การชอบช่วยเหลือเครือญาติ การมองโลกในแง่ดีบางทีทำให้คุณลำบากนะคะ แต่ดวงของคุณก็มีความโชคดี คุณจะสามารถหาทางออกเรื่องการเงินได้ ช่วงนี้เกณฑ์เสี่ยงโชคถือว่าคุณจะมีโชคลาภไม่คาดฝัน หรือบางทีอาจจะเป็นตัวเลขเดิมๆที่คุณติดตามค่ะ ความรักคนโสดไพ่เก้าดาบจะมีคนเข้ามาชอบพอในช่วงแรกๆ ดูแล้วก็จะดีค่ะ แต่บางทีความรักของคุณก็อาจจะด้วยของอารมณ์คุณอาจจะหงุดหงิดและคิดมาก จงปล่อยวางและก็ลืมอดีตที่ขมขื่นลองปรับตัวและเปิดโอกาสให้ตนเอง แต่หากรู้สึกไม่ชอบใครจริงๆก็ไม่ต้องไปฝืนนะคะ อยู่กับตัวเองสักพัก เพราะความรักมันจะบังคับหรือกำหนดระยะเวลาไม่ได้ค่ะ ความรักคนมีคู่ไพ่เดอะเดวิลระวังอารมณ์จะหงุดหงิดง่ายด้วยกันทั้งสองฝ่าย ขัดแย้งด้วยความเข้าใจผิดโดยเฉพาะเรื่องของมือที่สามอันเนื่องมาจากต่างคนต่างหวาดระแวงหรือคนรักมีพฤติกรรมพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปช่วงนี้ต้อง ระวังนะคะ บางทีคิดเล็กคิดน้อยหรือคำพูดเนี่ยเรื่องเล็กๆจะเป็นเรื่องใหญ่ได้ค่ะ สุขภาพร่างกายไพ่แปดไม้เท้าต้องระวังเรื่องการทำงานหนัก การพักผ่อนน้อยคิดมาก ภารกิจที่ได้รับมอบหมายต้องหาเวลาพักผ่อนค่ะ หรือหมั่นออกกำลังกายดูแลเรื่องอาหารการกินด้วย หากเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพจะแข็งแรงดีขึ้นตามลำดับค่ะ ข้อควรระวังไพ่ราชินีดาบก็ต้องระวังเรื่องของการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวจนเกินไป บางทีก็ต้อง ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้าง การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ดังนั้นแล้วการอ่อนน้อมถ่อมตนจะทำให้คนเกิดวันอาทิตย์ ได้รับความร่วมมือและทำให้กิจการงาน หรือภารกิจที่ได้รับมีความก้าวหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมการดูดวงตามวันเกิด หรือดวงตามราศีเกิดในแต่ละเดือน ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์นะคะ ที่ช่อง YouTube โชคชะตา Moonmaker ดูดวงกับอาจารย์ก้อยมาลินีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ